วงการ PC Gaming ยุคนี้ถ้าจะซื้อหรืออัปเกรดคอมใหม่ นอกจากจะต้องดูเรื่องของสเปคแล้ว เราว่าอีกอย่างที่หลายคนยอมลงทุนก็คือเรื่องของหน้าจอ ที่มันจะต้องสวยต้องสด Refresh Rate ต้องสอดคล้องไปกับตัว PC และยิ่งจะได้ Panel OLED ก็ยิ่งแจ่มเลยสำหรับการดูทุกคอนเทนต์ ซึ่งถ้าใครกำลังอยากได้จอระดับ High End อยากรู้ว่าวงการจอ OLED เข้าไปถึงไหนแล้ว วันนี้มาลองดูกันกับ Lenovo Legion Pro 27 UD10 จอ OLED Gaming แบบ 4K ที่ไม่ได้เด่นแค่เรื่องเกม แต่ยังครอบคลุมไปทุกการใช้งาน แต่มันจะโหดมันจะเจ๋งขนาดไหน ฟังก์ชันฟีเจอร์ทำอะไรได้บ้าง ก็มาดูไปพร้อมกันเลยครับผม สำหรับจอ Legion Pro 27 UD10 มากับขนาด 26.5 นิ้ว และเป็นจอ flat หรือก็คือไม่ได้มีความโค้งอะไร ในขณะที่ดีไซน์ก็จะดูมีความเรียบร้อย ดูผู้ดีตามสไตล์ Legion เขาอยู่แล้ว แถมพอเป็นสีขาวก็ทำให้ดูเข้ากันกับโต๊ะคอมหลายแบบ จะวางมุมไหนก็ดูสวยน่าใช้เลย ตัวจอสามารถปรับมุมก้มเงยได้ตั้งแต่ 5-22 องศา ส่วนการประกอบก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือด้วย แต่ก็ไม่วุ่นวายมาก ขันน็อตแค่ตรงหลังจอกับตรงฐานตั้งก็เรียบร้อยพร้อมใช้เลย ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อ อันนี้ทาง Lenovo ก็ให้มาครบถ้วนเลยครับ มีทั้ง HDMI 2.1 มาให้ 2 ช่อง มี DisplayPort 1.4A ให้ 1 ช่อง มี USB Type-C ที่รองรับสัญญาณภาพได้แบบ High Bitrate 3 และเป็น Power Delivery จ่ายไฟได้ 15 วัตต์ หรือก็คือถ้าเอามาเสียบพวก MacBook ไม่ก็เครื่องเกม Legion Go Gen 2 แบบนี้ ก็สามารถใช้สายเส้นเดียวไปทั้งตัวต่อจอและชาร์จไฟได้เลย โดยสาย HDMI DisplayPort กับ USB-C พวกนี้เขามีมาให้ครบในกล่อง เป็นเกียร์อย่างดี ใช้งานได้เต็มสเปคแน่นอน ส่วน USB Type A อันนี้ก็ใส่มาให้เน้นๆ ด้วย 3 พอร์ตสำหรับปุ่มเมนูต่างๆ จะถูกดีไซน์ไว้ให้อยู่ข้างหลังตรงกลางจอ เวลาใช้ก็แค่เอามือเอื้อมไปกดได้ง่ายๆ ส่วนข้อควรระวังก็เช่นเดียวกับจอ OLED ทั่วไปเลยครับ คือหน้าจอเนี่ยมันจะติดรอยนิ้วมือได้ง่าย เราแนะนำให้หาผ้าไมโครไฟเบอร์มาไว้ใกล้ๆจอ คอยเช็ดทำความสะอาดอยู่บ่อยๆ ให้มันใสกิ๊งดูน่าใช้อยู่เสมอ และแน่นอนว่า Lenovo เนี่ยทำจอ gaming ทั้งที ชื่อนี้ไม่มีผิดหวังอยู่แล้วครับ ใครที่ตามรีวิวพวก gadget ในช่อง GamingDose บ่อยๆ ก็จะรู้เลยว่าพอเป็นโน้ตบุ๊ก Legion แล้วก็จะชมทุกทีว่าหน้าจอเขาทำมาดีมาก ซึ่งเบื้องหลังความเก่งตัวนี้ก็คือเขามี develop จอให้เป็นเอกลักษณ์ในแบบตัวเอง และเรียกมันว่าเป็นจอ Pure Light OLED ซึ่งแน่นอนว่า Legion Pro 27 UD10 ก็เป็นจอ Pure Size ด้วยเหมือนกัน เราใส่สเปคให้แบบนี้เลย ตัวจอจะมีความละเอียดจัดเต็ม 3,840 คูณ 2,160 พิกเซล หรือก็คือ 4K ในอัตราส่วนภาพ 16:9 Refresh Rate อยู่ที่ 240 Hz เอาไปเล่นเกมยิงคือสะใจมาก และมี Response Time เพียง 0.03 millisecond แบบ G2G และด้วย nature ของการเป็นจอ OLED ก็แน่นอนว่าเขาเด่นมาก ทั้งในเรื่องสีสันและ Contrast โดยค่าสีที่เขาระบุไว้คือ DCI P3 99% และ sRGB 99% เหมือนกัน อัตราส่วน Contrast 1,500,000 ต่อ 1 ความหนาพิกเซล 166 ppi รองรับ HDR ทั้ง 2 แบบเลย คือ Display HDR True Black 400 กับ Dolby Vision และมีเทคโนโลยี AMD FreeSync Premium Pro กับ VESA Adaptive Sync ช่วยทำงานร่วมกับ PC ป้องกันภาพฉีกเวลาเล่นเกม ดังนั้นต้องบอกว่าสเปคภายในคือครบเครื่อง แถมรองรับเทคโนโลยียุคใหม่ได้เยอะ สมกับเป็นหน้าจอที่เขาวาง position ไว้ในระดับ High End สำหรับปี 2025 นี้ พูดถึงสเปคไปเยอะแล้ว ดังนั้นก็ถึงเวลามาดูเรื่องเกมกันบ้าง คือด้วยความเป็นจอ OLED และได้ refresh rate 240 Hz เอาจริงๆ แค่นี้ก็รู้มือเลยครับว่าเล่นเกมไปไหนก็สุดทางแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ อย่างอันนี้เราเอามาเล่น Hollow Knight Silksong กับ Hades 2 ซึ่งเป็น 2 เกมที่เขาใส่เต็มกับงานภาพและสีสันมากๆ ผลที่ได้ก็สวยตาแตกเลยครับ แอบเสียดายเลยเพราะเราไม่รู้ว่ากล้องแหละเรามันจะเก็บความสวยได้หมดไหม แต่เอาเป็นว่าเรื่องความสดอิ่ม ความสว่างที่ตัดกับฉากมืดๆ มันช่วยเสริมชีวิตชีวาของโลกในเกมนี้ได้จริง ๆ และยิ่งพอมันเป็นเกมแอคชั่นที่ทุกอย่างจะต้องไว การเล่นบนจอ 240 Hz ก็จะเป็นประสบการณ์ที่ทำให้คุณลืมจอเก่าที่ refresh rate น้อยๆได้เลย อย่างทีมงานเราที่เป็นหน่วย test จอ เขาเล่นเกมกับจอทีวี 120 Hz ไม่ก็จอคอม 144 Hz แค่นั้นเอง พอมาเจอ 240 Hz แบบนี้ คือเหมือนได้ก้าวสู่ Speed Force ทุกอย่างมันดูลื่น แถมตอบสนองว่องไว จนต้องปรับตัวใหม่กันอีกประมาณนึงเลย อีกเกมหนึ่งที่กระแสดี และเหมาะจะเอามาเล่นกับจอ OLED มากๆ นี่เลยครับ Silent Hill F ที่เพิ่งจะออกไป มันเป็นเกมที่เราจะได้อยู่กับฉากมืดบ่อยมาก ฉะนั้นการเล่นบนจอที่contrast ไปสุดทาง ฉากมืดคือมืดสนิทใกล้เคียงกับตาที่มนุษย์เห็นจริง ก็จะยิ่งได้บรรยากาศ horror กว่าจอทั่วไป แบบผีโผล่มาคือสะดุ้งตกเก้าอี้แน่นอน เอ๊ะ แล้วแบบนี้มันดีไหมวะเนี่ย เอาเป็นว่าใครอยากเสพงาน Art Direction ของ Silent Hill F ที่เน้นสีแดงสดตัดกับมุมมืดๆ ในความงดงามมีความสยอง และในความสยองก็มีความงดงาม จอ Lenovo Legion Pro 27 UD10 สามารถให้ประสบการณ์นั้นได้แบบสุดขีดจริงๆ ณ เวลานี้ และขึ้นชื่อว่าเป็นจอ OLED ยุคใหม่ สิ่งที่เขามีมาด้วยก็คือเทคโนโลยี OLED Care มันคือการรวบรวมหลายฟีเจอร์ที่จะช่วย save หน้าจอเราให้ใช้งานได้ยืนยาว ลดโอกาสเจอปัญหาจอ burn อย่างฟีเจอร์ที่หลายคนรู้จักกันก็คือ Pixel Shift ซึ่งเป็นการเลื่อนพิกเซลภาพทั้งจอไปทีละนิด แบบนานๆ ครั้งโดยที่เราไม่รู้สึกตัว และก็ยังมีอีกหลายฟีเจอร์เลยที่ช่วยทำให้ภาพไม่แช่อยู่กับที่เดิมนานเกินไป ดังนั้นก็มั่นใจได้ว่านี่ไม่ใช่แค่จอ OLED ที่สเปคแน่นอย่างเดียว แต่ทาง Lenovo เขาก็คิดมาดีเพื่อถนอมให้มันอยู่กับเราไปยาวๆด้วย เพราะจอระดับนี้เราไม่ได้ใช้แค่เล่นเกมแน่ๆ แต่ยังรวมไปถึงการดูหนัง ดูคอนเทนต์ทั่วไป และเอาไว้ทำงานแบบจริงจัง ซึ่งทั้งหมดก็ทำได้ในมาตรฐานที่สูงมาก และเสียบไว้กี่อย่าง เปิดทิ้งไว้นานแค่ไหนก็เอาเลยเต็มที่ เราสรุปให้แบบนี้แล้วกันครับ Lenovo Legion Pro 27 UD10 มันคือจอ OLED สาย gaming ที่โปรสมชื่อ และไปสุดในหลาย ๆ ด้านจริง ๆ ด้วยการแสดงผลระดับ 4K กับ Refresh Rate 240 Hz ดังนั้นก็จะเหมาะกับเกมเมอร์สาย PC ที่ใช้การ์ดจอรุ่นบน ๆ เล่นเกม 4K ลื่น ๆ ส่วนใครจะเอาไว้ต่อเครื่องคอนโซลอย่างเดียว อาจจะยังไม่คุ้มเท่าไหร่ เพราะเต็มที่ตอนนี้ก็ยังเล่นได้แค่ 140 FPS แต่ถ้าจะซื้อไว้เผื่ออนาคตอันนี้ก็ไม่ว่ากัน Lenovo Legion Pro 27 UD10 ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดราคาไทยออกมา และถ้าใครอยากได้ไซส์ใหญ่กว่านี้ เขาก็มี OLED อีกรุ่นหนึ่งเป็นพี่เบิ้ม 32 นิ้วให้เลือกซื้อด้วย เอาเป็นว่าใครสนใจก็เตรียมรอติดตาม รอหาซื้อกันได้ จากตัวแทนจำหน่าย Lenovo ทั่วประเทศเลยครับ